สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายเดือนสิงหาคม 2567 กัน การงานการเงินความรักนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะสตาร์นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยอลิสดูแบบไทยนะคะ ชาวพิจิกดูแบบไทย โอเค ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ การงานการเงินความรักเดือนสิงหาคมค่ะ โอเค ไพ่ใบแรก โอ้ ได้ไพ่ Judgment มาตั้งแต่ใบแรกเลยค่ะ การอธิษฐานร้องขอของคุณนะคะ ชาวพิจิก ต้องการสิ่งใดหรือคุณเคยอธิษฐานตั้งจิต ขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะ นะ ไพ่ Judgment ขึ้นมาเนี่ย เป็นไพ่ของการปล่อยอดีตก็ได้นะคะ ให้ผ่านไปสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีนะคะกำลังจะเข้ามาสู่ชาวพิจิกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวพิจิกร้องขอสิ่งใดต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ปล่อยไปตามโชคชะตาก็ได้นะคะ โชคชะตาฟ้ากำหนดเอาไว้แล้วนะ ไพ่ใบนี้ Nine of Cups ขอเรื่องความรักแน่ๆ ชาวพิจิก Nine of Cups ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ของการแบบสมหวังนะ ได้สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณฝันเอาไว้ สิ่งที่คุณจินตนาการเอาไว้นะ ฝันที่เป็นจริงนะคะ 9ถ้วย นะ โอ้ เป็น <laughs> ความรักขึ้นมาอีกแล้ว ชาวพิจิกนะ เป็นไพ่ของการมีคนเข้ามามอบความรัก เข้ามาขอความรักคุณ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่อัศวินนะคะ ชาวพิจิกต้องการ ความรักอยู่หรือเปล่าตอนนี้ energy ที่ออกมาเนี่ย 3 ใบเนี่ยคือความรักมันเด่นมากๆนะคะ อัศวินถือถ้วย เป็นคนที่เข้ามามอบความรัก เป็นนักสู้นะคะ ในเรื่องความรักมากๆ เป็นคนช่างฝัน จะบอกเป็นคนโรแมนติกก็ได้นะ ถ้าเป็นอัศวินถือถ้วยขึ้นมานะคะ เป็นคนที่มีบุคลิกดีมากๆเลย เป็นคนสูงโปร่ง ผิวขาวโดยกำเนิดนะคะ นะ ชาวพิจิกไม่ได้คิดเรื่องเงินกับเรื่องงานเลยเหรอ ทำไมไพ่ความรักมันออกมาเยอะขนาดนี้ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของการพบรักใหม่ เป็นไพ่จุดเริ่มต้นของความรัก มีคนมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ ทำให้คุณสุขกายสบายใจ หรือหนึ่งถ้วยเนี่ย คุณอยากจะมีความรักที่มันดีก็ได้นะคะ หนึ่งถ้วย แล้วไพ่ที่ออกมา energy เนี่ย มันเด่นมากๆ โดยเฉพาะหนึ่งถ้วยนะ ไพ่การพบรักนะคะจากสิ่งที่คุณใฝ่ฝันอธิษฐานร้องขอสำเร็จสมความตั้งใจ มีคนเข้ามา ให้ความรักคุณค่ะ โอ้โห 6 เหรียญขึ้นมา 6 เหรียญนะ ตีความอย่างนี้ ข้อแรกจะมีคนมาอนุเคราะห์ใจดี เมตตาต่อคุณมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการเงิน ไพ่ใบเนี้ยเป็นไพ่ของการ ให้ทรัพย์สินให้เงินทองแก่คนที่ยากไร้ แต่มันต้องดู energy ภาพรวมออกมาด้วย energy ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย อลิสขอตีความได้ว่าคนที่เข้ามาคนเนี้ย เป็นสายเปย์มาอนุเคราะห์คุณทำให้คุณสบายกายสบายใจ แล้วก็สบายกระเป๋ามากยิ่งขึ้นนะคะ เขาแบบจ่ายเงินให้คุณทุกอย่างนะทำให้คุณสุขกายสบายใจนะคะนะ โอ้โห ชาวพิจิก เปิดมาทีไรนะคะ ความรักเด่นทุกทีเลยนะ The Lover ขึ้นมา จะมีคนเข้ามาทำให้คุณพิศวาสคลั่งรัก หรือคุณไปคลั่งรักเขาน่ะ The Lover เป็นคนที่ทำให้คุณแบบว้าวุ่นใจนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ หรือว่าเป็นชาวพิจิกเองเนี่ยแหละ ที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วดึงดูดคู่เข้ามา The Lover ขึ้นมานี่ โอกาสพบรักสูงนะคะ เปิดต่อนะ จะเปิดการงานกับการเงินให้ชาวพิจิก <laughs> ความรักขึ้นมาเด่นมากมาไม่เป็นไรเป็นราชินีถือเหรียญนะคะ คุณจะมีความดูดีนะดูดีดูมีเสน่ห์ขึ้นนะคะ ควีนถือเหรียญจะมีรสนิยม คุณจะแต่งตัว แล้วเป็นที่ดึงดูดสายตากับคนพบเห็นทั่วๆไปนะคะ จะเป็นผู้ชายผู้หญิงได้หมดเลยนะ เป็นคนที่มีอำนาจในตนเอง ควีนถือเหรียญนะคะ เป็นพวก material จะมีเครื่องประดับอะไรเล็กๆน้อยๆ แล้วแบบเป็นที่ดึงดูดน่าสนใจกับเพศตรงข้ามนะ โอเค แล้วก็1เหรียญขึ้นมาเอามาไพ่การเงินขึ้นมาแล้วสำหรับชาวพิจิกนะคะ1เหรียญเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคง มั่งคั่งทางฐานะการเงิน การประสบความสำเร็จทางด้านการเงินนะคะ เป็นไพ่ของดวงดี มีลาภลอย นี่แบบนี้ก็ได้นะ เป็นไพ่ของการได้รับมรดกได้ทรัพย์สินอะไรใหญ่ๆ อย่างที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนแบบนี้ก็ได้นะ1เหรียญค่ะ โอ้แล้วเป็นไพ่เด็กถือเหรียญขึ้นมาค่ะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รับข้อเสนออะไรบางอย่างเกี่ยวกับ ด้านการเงินนะ การได้รับโอกาสดีๆ ในการทำโปรเจกต์ ในการทำงานอะไรบางอย่างแล้ว สิ่งนี้แหละมันทำให้คุณมีรายได้มากยิ่งขึ้นนะ เด่นมากเรื่องเกี่ยวกับที่ดินนะคะ อสังหาริมทรัพย์ เคหสถานที่อยู่ที่อาศัยแบบนี้นะ 1เหรียญค่ะ โอเค โอ้เป็นไพ่สี่ดาบขึ้นมา คุณมีเกณฑ์ได้พักผ่อนหย่อนใจมากยิ่งขึ้น ไปเที่ยวมากขึ้นนะคะ สี่ดาบเนี่ย การที่มีความรักเข้ามาในครั้งนี้ มีคนเข้ามามอบความรักให้คุณน่ะ อลิสรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้ แบบ ตกลงปรงใจ 100% ว่า จะเอายังไงกับความรักครั้งนี้ คุณรู้สึกว่ายังไม่อยากกดดันตัวเองมากซะจนเกินไป ใช่ก็ใช่ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ คุณรู้สึกว่า ถ้าสมมุติว่ามันเป็นคู่กันจริงๆ คู่แบบที่โชคชะตาฟ้ากำหนดแบบ judgment ขึ้นมาเนี่ย เป็นคู่บุญคู่วาสนาจริงๆ ยังไงเราก็หนีกันไม่พ้น คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน แต่ตอนนี้คุณยังไม่อยากกดดันอะไรเกี่ยวกับความรัก เพราะชาวพิจิกอาจจะเคยผิดหวังมากๆนะคะ เกี่ยวกับความรักมาก่อน ไม่งั้นสี่ดาบมันไม่ขึ้น มันคืออยู่นิ่งๆ เป็นสภาวะที่มา ใช่ก็ใช่ ศึกษาดูใจกันไหม ศึกษาดูใจ เพราะว่า The Lover มันขึ้นมานะ แต่ว่ายังไม่ได้ถึงขั้นขนาดแบบมีไพ่แต่งงานขึ้นมานะเพื่อนๆ ว่าจะโอเคกับคนคนนี้เลยนะ สำหรับชาวโสดนะคะ สำหรับชาวไม่โสดแบบไม่ต้องซีเรียสเลยนะ โอเค เป็นไพ่ Hangman ค่ะ ชาวพิจิกกำลังรอคอยอะไรอยู่มาก่อนหน้านี้หรือเปล่า รอคอยมานานแสนนานแล้วมันไม่ได้สักทีนะคะ อลิสรู้สึกว่ามันเป็นความรัก เพราะ energy ไพ่ความรักเนี่ย มันเด่นมาตั้งแต่ใบแรกเลยนี่ แล้วมันมาเนี่ยนะคะ ถึงไพ่ใบเนี้ยจะมีไพ่เหรียญขึ้นมาเท่านั้นนะ 2เหรียญ 2ใบนี้นะคะ ไพ่ Hangman สิ้นสุดการรอคอยแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในเรื่องความรักนะ ไพ่ใบนี้สามารถบอกได้ว่า คุณอาจจะมีอาการคิดมาก นอนไม่หลับปวดหัว แบบนี้ก็ได้ หรือคุณรอคอยเรื่องอื่นๆ เช่น การย้ายถิ่นฐาน การย้ายที่ทำงาน การย้ายสายงาน การเปลี่ยนโยกย้ายงานอะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งบ้านเรือน การรอที่อยู่อาศัย เพราะว่าไพ่เนี่ยเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะคะ ใบนี้มันขึ้นมานะ แต่สิ้นสุดการรอคอยนะคะ ไม่นานเกินรอ Hangman ขึ้นมาแล้วค่ะ โอ้ไพ่ The Hermit ขึ้นมาค่ะ The Hermit เนี่ยเป็นไพ่ประจำชาวลัคนาราศีกันนะคะ ข้อแรก ถ้าสมมุติว่ารักใหม่คนนี้กำลังจะเข้ามา เพราะมีไพ่พบรักใหม่ขึ้นมาเนี่ย ข้อแรกเขาจะมีอายุต่างจากคุณค่อนข้างมากอยู่มาเพราะ The Hermit ขึ้นมา ข้อ2 คนคนนี้อาจจะเคยผิดหวังเรื่องความรักมามากๆ แล้วครองตัวเป็นโสดอย่างยาวนาน เขาเป็นคนสมถะ เป็นคนใจเย็นนะคะ เป็นคนรักสันโดษ เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง แบบเป็นคนใจเย็นมากๆ แล้วก็เป็นคนที่บริหารการจัดการอารมณ์ตัวเองเนี่ยเก่งมากๆเลย เป็นคนรู้เท่าทันมนุษย์นะคะ นะ มีความหนักแน่น เพราะว่าเป็นชาวธาตุดินนะคะ ข้อ3คือ เด่นมากเรื่องชาวต่างชาตินะ เพราะ The Hermit มันขึ้นมานะคะ แล้วสำหรับอีกประเด็นหนึ่งที่อลิสขอตีความสำหรับ Hermit ก็คือ ถ้ารักครั้งนี้ที่มันเข้ามาเนี่ย นะ แบบหนึ่งถ้วยแล้วมี The Lover ที่ทำให้คุณว้าวุ่นใจมาเนี่ย มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตคุณน่ะ เพราะว่ามันมีอาการมันมีสภาวะหยุดนิ่งของสี่ดาบขึ้นมา แล้ว The Hermit ขึ้นมาอีก คุณยังไม่อยากวู่วามกับความรักครั้งนี้ ยังไม่อยากกลับไปแบบจบๆ เจ็บๆ แบบเดิมอีกนะ รอให้แน่ใจซะก่อน เพราะว่า The Hermit เนี่ย คือคนที่ใช้เวลาเยียวยาจิตใจกับความรักมานานพอสมควรนะ เหมือนแบบมันเจ็บจน จนจะบอกว่าปรงก็ไม่เชิง แต่เข้าใจแล้วว่าอย่ารีบร้อนดีกว่า เพราะว่า Hermit เป็นคนใจเย็นมากๆนะคะเป็นคนเรียบๆใจเย็นไม่ใจร้อนนะ โอเค ใบสุดท้ายนะคะ3ถ้วย มาพอ3ถ้วยตีความงี้เลย รักที่เข้ามาครั้งนี้ คุณดูใจศึกษากันไปให้แน่นอนซะก่อน 3ถ้วยเนี่ย เพราะว่าอาจจะคุยกันถูกคอ มีอะไรคล้ายๆกันนะ อาจจะไปท่องเที่ยวกัน อาจจะไปงานสังสรรค์ อาจจะไปกินข้าว เหมือนเพื่อนเหมือนกัลยาณมิตรที่ดีมีความรักให้กันอยู่ในนั้น แต่ว่ายังไม่ถึงขนาดที่แบบ โอ้โห ฉันเตรียมย้ายเข้ามาในบ้านเขา หรือว่าแบบเตรียมจัดงานพิธีแต่งงานกันแล้ว ไม่ใช่ มันอยู่ในช่วงของการคบหาดูใจกันอยู่นะคะ สำหรับคนคนนี้ อลิสขอสรุปแบบนี้นะ สำหรับเดือนสิงหาคมข้อแรกมันเด่นมากๆ ตั้งแต่ใบแรกที่ขึ้นมา 13 ใบนะ มันมี 10 ใบแล้วอะที่มันเกี่ยวกับความรัก ความรักเด่นมาก แต่ขึ้นอยู่กับคุณเลยว่าจะเอาอย่างไร แต่ไพ่ที่ขึ้นมาเหมือนกับศึกษาดูใจกันก่อนนะคุณก็มีความคลั่งรักเขาอยู่นะ เพราะว่า The Lover มันขึ้นมา หรือเป็นเขาที่คลั่งรักคุณนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ชาวพิจิกมีสติ ไม่วู่วาม เพราะ The Hermit กับสี่ดาบมันขึ้นมา ข้อที่2นะ เรื่องการเงินเด่นเช่นกัน เป็นจุดเริ่มต้นของการเงินที่ดีมากๆ ในช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ มีโอกาสได้ลาภลอย มีโอกาสได้เงินแบบที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันแบบนี้ก็ได้ ส่วนเรื่องการงาน ไพ่การงานมันไม่ได้ขึ้นนะเพื่อนๆ สักใบหนึ่งก็ไม่มีนะคะ อาจจะมีการรอคอยการเปลี่ยนงานแบบ The Hangman แบบเนี้ย มันคือไพ่การเปลี่ยนงานนะคะ แต่ว่ามันจะไม่ได้แบบการงานนะมันจะไม่ได้พลิกแบบหน้ามือเป็นหลังมือแบบคุณร้องว้าวแบบเซอร์ไพรส์ในเดือนสิงหาคม จบแล้วนะคะสำหรับชาวพิจิกเดือนสิงหาขอให้ทุกท่านสมหวังกับความรักนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ลิสนะคะ กดไลค์กด Subscribe ขอบคุณค่ะ